สวัสดีครับ สาระพันคลิปไม่ได้หายไปไหนนะครับ เอ่อ เกือบเดือนเลยนะครับ เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุนะครับ อุบัติเหตุเขาไม่ชนเรา เราก็ไปชนเขานะครับ แต่นี้เขามาชนเรา ปรากฏว่าเข้าโรงพยาบาลเพิ่งออกมานะครับ ผลที่ได้รับก็คือ ขาหักสองท่อนเลยนะครับ ก็ รู้สึก ผูกพันกับคลิป ในการ แบ่งปันให้แฟนคลับได้เรียนรู้นะครับ ยังติดค้างอยู่ที่วงจรสตาร์ทนะครับ เห็นคอมเมนต์แล้วรู้สึกว่าท่านที่เข้ามาใหม่ยังไม่เข้าใจอาจจะพูดในซ้ำๆเดิมๆนะครับ ก็เผื่อคนที่เพิ่งจะได้เรียนรู้ นะครับ ถ่ายอยู่บนเตียงนอนติดเตียงอยู่นะครับ กล้องจะล้ม วงจรที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นวงจรสตาร์ท ของคาวาซากิ รุ่น เอ เอ็น หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ ก็คือคาวาซากิคาเซ่นะครับ ดู ค่ายคาวาก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกับก็ออกแบบแบบง่ายๆ ก็เดี๋ยว พูดถึงคอมเมนต์ก่อนนะครับ เห็นคอมเมนต์หนึ่งท่านบอกว่า อาจารย์ครับ ผมเอาสายไฟ ที่ขึ้นมาจากเครื่องยนต์เขี่ยลงโครงทำไมมันไม่มีไฟ นะครับ อ่าครับก็มีคนมาเยี่ยมเยียนนะครับ พูดถึงคอมเมนต์ต่อนะครับ แฟนคลับท่านหนึ่งบอกว่า เขี่ยลงโครงมันไฟไม่ออกนะครับ ก็คือ อ ยังไม่เข้าใจนะครับ คอยเนี่ยนะครับ ขดลวดเนี่ยนะครับ มันก็จะมีใหญ่มีเล็กนะครับ ไฟฟ้าที่ผลิตออกมาก็จะไม่เท่ากันนะครับ แล้วแต่ออกแบบนะครับ pulser coil นะครับ ตัวนี้ ถ้าเป็น Honda ก็จะมีสายเดียวแบบนี้นะครับ อันนี้ Honda ของ Honda นะครับ ขดลวดนิดเดียว เพราะว่าไม่ต้องการไฟเยอะ ต้องการไฟไปทิก สารกึ่งตัวนำอุปกรณ์ในกล่อง ซี ดี ไอ เฉยๆนะครับ หาตำแหน่งจุดระเบิดนะครับ ไฟที่ออกมาน้อยมาก โวลต์กว่าๆสองโวลต์สามโวลต์สี่โวลต์แล้วแต่รอบเครื่องนะครับ เพราะนั้นจะไปเขี่ยลงโครงมันไม่มีแรงที่จะกระโดดให้เราเห็นนะครับ ก็ผมเคยแนะนำตลอดเลยว่าให้ใช้ แอล อี ดี นะครับเพราะว่า แอล อี ดี กินไฟน้อยนะครับ แอล อี ดี เปล่งแสง ไดโอดเปล่งแสงนะครับ แอล อี ดี จิ้มเข้าไปเลยนะครับไม่ต้องเลือกขั้วนะครับแต่ที่จริง แอล อี ดี มีขั้วนะครับ ธรรมชาติของไฟฟ้าที่ผลิตขึ้นมาใหม่ๆก็จะเป็น เอ ซี โวลต์อยู่แล้วนะครับ แอล อี ดี ก็เขาก็จะเลือกขั้วของเขาเองนะครับ เพราะว่าเป็นกระแสสลับก็จะขึ้นมาบวกลบบวกลบนะครับทั้งนั้นแหละครับเนี่ยทั้งคอยอันนี้คอยสตาร์ทอันนี้ field coil field coil ก็เส้นใหญ่แต่หลายขดนะครับ เส้นใหญ่รอบพันก็น้อยลงใช่ไหมครับพื้นที่บังคับใช่ไหมครับ แต่ ได้แรงดันได้กระแสนะครับ เพียงพอที่จะ ผลักไฟฟ้าเข้าไปชาร์จแบตเตอรี่เข้าไป ใช้งานนะครับ ก็ เพิ่มจำนวนขดเอานะครับแต่แต่ละขดรอบจะน้อยนะครับ หลายขดก็หลายรอบนะครับ รวมๆกันแล้วก็เป็นไฟออกมาพอสมควรนะครับแล้วแต่รอบเครื่อง สามสิบถึงสี่สิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้คอยสตาร์ท ทำมาเป็นแพ็กเกจเดียวกันนะครับแต่ สามารถเปลี่ยนได้เพื่อจะลด cost ของลูกค้านะครับก็ตีออกตีเข้าตีออกแล้วก็ เชื่อมหน่อย ตัวตัวเหล็กอ่อนตรงนี้เป็นเป็น ground นะครับ คอยสตาร์ทก็จะพันมาเส้นเล็กๆพอๆกับ pulser coil นะครับแต่จำนวนรอบจะเยอะมากนะครับก็เลยต้องใช้เส้นเล็ก เพื่อให้ได้โวลต์สูงแอมป์ต่ำนะครับ อันนี้ เส้นใหญ่โวลต์ต่ำแอมป์สูงนะครับ โวลต์กับแอมป์ลองไปศึกษาดูก่อนก็ได้นะครับนะครับ ไฟฟ้าท่านอื่นที่ลงอธิบายโวลต์วัตต์แอมป์อะไรพวกนี้มีเยอะแยะนะครับใน YouTube ตัวนี้เมื่อเส้นเล็กแต่ข้อดีก็คือพื้นที่บังคับให้เป็น ให้ให้มาขดเดียวก็เลยใส่เส้นเล็ก เพื่อ จะได้โวลต์สูงๆรอบเยอะๆนะครับก็เลยใส่เส้นลวดทองแดงให้มันเล็กลงนะครับก็จะได้โวลต์เยอะ อพอเอามือไปจับสัมผัสโดยตรงนี่ อพอรู้สึกนะครับอลองลองเหมือนกันนะครับ ประมาณ สี่สิบ โวลต์ สามสิบถึงสี่สิบ โวลต์นะครับ เอ ซี นะครับ ตัวนี้ เมื่อขึ้นไปถึง สามสิบถึงสี่สิบ โวลต์สามารถที่จะเขี่ยลงโครงตรวจสอบได้นะครับ ว่าขาดไม่ขาดนะครับ ตัว pulser coil ก็เช่นเดียวกันเขี่ยลงโครงไม่ได้นะครับที่บอกไปเมื่อกี้แต่สามารถตรวจสอบด้วย แอล อี ดี นะครับว่าขาดไม่ขาดเท่านั้นเองนะครับไม่ต้องไป ซีเรียสวัดเป็น ค่าความต้านทานค่าไฟอะไรให้ละเอียดขนาดนั้นนะครับเพราะว่ารถ มันหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับนะเราเอาความชำนาญนะครับ ตัวนี้วัดได้เฉพาะ แอล อี ดี ตัวเดียว ตัวนี้คอยสตาร์ท แอล อี ดี วัดไม่ได้นะครับไฟขึ้นมาเยอะขาดนะครับ แอล อี ดี ก็จะขาด เพราะนั้นแล้วจำไว้ได้เลยว่าทุกค่ายนะครับ pulser coil ใช้ แอล อี ดี ไดโอดเปล่งแสงวัดได้นะครับ ตัวนี้ ไม่ต้องใช้มัลติมิเตอร์วัดก็ได้นะเคลียร์ลงโครงเลยให้มันมีการ spark นะครับ บางทีวัดด้วยมัลติมิเตอร์ก็หลอกนะครับโวลต์ขึ้นมาหลอกๆนะครับ สามสิบสี่สิบ โวลต์แต่ไม่มีแรงนะครับช็อตรอบ รอบเยอะนะครับเส้นเท่าเส้นผมเนี่ยพันได้ขนาดนี้รอบหลายหลายเป็นพันรอบนะครับ ไม่ไม่ทราบไม่แน่ใจว่าจะถึงพันใกล้เคียงนะครับ ส่วนฟินคอยวิธีตรวจเช็คก็ ใช้ไขควง เปล่งแสง เฉยๆก็พอนะครับ หรือจะวัด เปล่งแสงให้เห็นตัวไฟว่าไขควงสว่างนะครับ หรือดัดแปลงหลอดไฟนะครับหลอดไฟเลี้ยววัดนะครับสายที่ออกมาแล้วก็ลงโครงสายหนึ่ง แค่นั้นนะครับอันนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็จะมีสองขดทับกันอยู่นะครับสองวงวงจรนะครับ ขดแสงสว่างกับขดชาร์จนะครับ ถ้าหากว่าเจอของที่พังก็ลองแกะดูนะครับได้นะครับ อ้าวปิดท้ายด้วยวงจรสตาร์ท คาเซ่ก่อนนะครับเกริ่นนำ ช่วงที่ป่วยอยู่ก็แบ่งปันเอาเท่าที่แบ่งได้นะครับ คาวาซากิคาเซ่อันนี้มอเตอร์สตาร์ทลง ground ในตัวเหมือนกันเลยเห็นไหมครับ ตัวนี้รีเลย์สตาร์ทนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่นะครับขั้วบวก ขั้วลบก็ต่อลง ground นะครับ ลงโครงรถเหมือนกันก็จะโยงมาหา ground มอเตอร์อันเดียวกันนะครับโดยไม่ต้องเดินสายให้มากนะครับ สายเส้นใหญ่เห็นไหมครับจะวาดเส้นใหญ่ สายที่จะไปรีเลย์สตาร์ทนะครับ ไปไม่ได้นะครับ ต้องได้รับคำสั่งจากปุ่มสตาร์ทก่อนนะครับ ถ้าไปได้ก็จะไปที่มอเตอร์เส้นใหญ่เพราะว่ามอเตอร์กินกระแสเยอะนะครับ ส่วนควบคุมรีเลย์นะครับ ก็จะทำเส้นเล็กๆนะครับ เข้าไปมีขดลวดสร้างสนามแม่เหล็กดูดหน้า contact ให้แตะกันถึงกันนะครับ เพื่อจะให้ไฟข้ามไปมอเตอร์นั่นเองนะครับ ก็ วงจรมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวไปพร้อมสีสายเลยนะครับ อันนี้ขาวแดงนะครับออกจากแบตเตอรี่ผ่านแจ็คนะครับอันนี้เขาวาดรูปแจ็คให้ด้วยนะครับผ่านแจ็คเป็นขาวนะครับ ผ่านฟิว คาเซ่นะครับคาวาซากิคาเซ่ ผ่านฟิวนะครับเป็นขาวยังเป็นขาวอยู่นะครับ ผ่านแจ็คนี่แจ็คนะครับ ไปนี่ไปนี่ไปนี่ปุ๊บไปสวิตช์กุญแจนะครับ ขยับกล้องตามนี่สวิตช์กุญแจนะครับ เปิดกุญแจปุ๊บเปลี่ยนสีเป็นเมนนะครับน้ำตาลนะครับน้ำตาล บี อาร์ brown น้ำตาลนะครับ ไปที่รีเลย์นะครับ ที่รีเลย์ก็มีน้ำตาลเห็นไหมครับ แล้วก็ออกจากรีเลย์เป็นดำแดงนะครับดำแดง นะครับรีเลย์มีสี่เส้นแล้วใช่ไหมครับเข้าเส้นใหญ่เข้าเพื่อจะข้ามไปมอเตอร์เข้าออกไปมอเตอร์ก็สองแล้วนะครับ เข้าบาร์น้ำตาลนะครับออกดำแดงนะครับก็เป็นสี่เส้นนะครับก็จะเป็นก็คล้ายๆกันนะครับกับค่ายอื่นนะครับ ไม่มีอะไรพิเศษไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับช่วงนี้ไม่มีอะไรซับซ้อน ซับซ้อนจะมีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดำแดงนะครับดำแดงก็จะออกมา ออกจากรีเลย์ก็ต่อไปที่สวิตช์แฮนด์ข้างขวาที่ปุ่มกดสตาร์ทนะครับนี่ครับ ออกปุ่มกดสตาร์ทก็จะเป็นลง ground ดำเหลืองครบวงจรนะครับ เห็นไหมครับก็ต่อไปที่แบตเตอรี่ดำเหลืองคือ ground คาวาซากินะครับ เมื่อกดสตาร์ทปุ๊บครบวงจรก็เกิดสนามแม่เหล็กก็ไฟก็ข้ามรีเลย์ไปมอเตอร์สตาร์ทนั่นเองง่ายๆนะครับ ผมก็บอกเสมอว่าวิธีตรวจเช็คอุปกรณ์ที่มันเสียง่ายเสียได้ก็ รีเลย์ก็หุ้มอย่างดีนะครับรีเลย์สตาร์ทน้ำเข้าไม่ได้นะครับ แต่ใช้ไปใช้มานานวันเข้าก็พังเป็นเหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่ากดปุ่มสตาร์ทนะครับที่แฮนด์ แล้วไม่มีเสียงมันจะมีเสียงออกมาให้เราได้ยินนะครับแก๊กแก๊กแก๊กอาจจะติดตั้งอยู่ใกล้ๆแบตเตอรี่นะครับ เสียงดังแก๊กแต่มอเตอร์ไม่หมุนนี่ ให้เรา ตรวจสอบแบบ ง่ายๆนะครับก็คือต่อตรง สายใหญ่เลยต่อไฟจากแบตเตอรี่ตรงไปมอเตอร์เลยนะครับ ถ้ามอเตอร์หมุน ก็คือ มีปัญหาที่รีเลย์สตาร์ทนะครับถ้ามอเตอร์เฉยนะครับก็คือมอเตอร์สตาร์ทมีปัญหานะครับ มอเตอร์สตาร์ทเป็น ดี ซี มอเตอร์มีแปลงถ่านถ่านหมดเป็นนะครับนะ เกิดความเหนืดภายในสิบปีนะครับจระบีแห้งอะไรอย่างนี้ครับเปลี่ยนเลยนะครับ ผมเคยพยายามซ่อมแต่ไม่เป็นผลนะครับอยู่ได้ไม่เกินสองวันก็พังอีกนะครับเสียชื่อนะครับ รีเลย์ตัวนี้หน้า contact ก็เป็นตะกันนะครับดังแก๊กก็จริงแต่หน้า contact ไม่สัมผัสก็มีนะครับ ก็เปลี่ยนนะครับ ราคาหลักร้อยสองสามร้อยแต่คาว่าค่อนข้างราคาสูงนะครับของแท้ติดรถ แต่ส่วนมากไม่จำเป็นแก้ไขก็ใส่ของค่ายอื่นก็ได้นะครับดัดแปลงนะครับ ก็จะมีสี่ขานะครับ นอกนั้น ก็มีปุ่มกดสตาร์ทที่แฮนด์สวิตช์แฮนด์ข้างขวานะครับ เป็นตะกันก็มีก็ฉีดน้ำยา กัดซะอะไรอย่างนี้นะครับแบตเตอรี่ กรณีพูดถึงหมายความว่าแบตเตอรี่เราพร้อมใช้งานนะครับแบตเตอรี่ต้องพร้อมใช้งานนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการตรวจเช็คนะครับแบตเตอรี่ติดรถมันเสื่อมแล้วก็แบตเตอรี่อื่นมาพ่วงตรวจสอบทำไมสตาร์ทมือไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับเป็นคลิป เอ่อเป็นคลิป คั่นเวลาระหว่างรักษาตัวนะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยว จะพยายาม อัดคลิปเยอะๆให้ แฟนคลับทุกท่านเข้าใจไฟฟ้าให้มากที่สุดนะครับสำหรับช่องนี้ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับกินยาก่อนนะครับ สวัสดีครับ